นะไข่นี้จะเป็นปุ๋ยชั้นดีของต้นไม้ของเรานะคะ จะมีแคลเซียมสูงนะคะ เราก็จะเอาไข่นี้มา มาทุบให้ละเอียดนะคะ มาทุบให้ละเอียด หลังจาก ทุบให้ละเอียดแล้วนะคะ หรือเราจะใช้ครกตำก็ได้ค่ะนะ เราก็เอามาผสมกับ ชูรสนะ ชูรสก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะพูนๆนะ แล้วก็ เกลือประมาณสักไม่เกินหนึ่งช้อนชานะคะ อันนี้หลังจากผสมกันเรียบร้อยเราก็เก็บไว้นะ ไว้โรยต้นไม้นะ ไม่ว่าจะเป็นต้นพริกต้น ผักชีฝรั่ง หรือแม้แต่เคลของเรานะคะ ดิฉันก็จะ ทำแล้วใส่ ขวดไว้นะคะ แล้วก็ไปโรยที่ต้นเคลหรือต้นผักของเราเพื่อบำ